ทำนองอบอุ่น ละมุน นุ่มนวล คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับ ฉันอยากให้คุณหลับตาสักครู่ หยุดนิ่งกับตัวเอง แค่เพียงหายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยออกช้าๆ ลองรู้สึกถึงลมหายใจที่เข้ามา และออกไป ความรู้สึกนี้เป็นสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดที่เรามีในตอนนี้ หลายครั้งที่เรานอนบนเตียง แต่สมองของเรายังคงวิ่งไปไม่หยุด ความคิดเรื่องงาน เรื่องชีวิต ความสัมพันธ์ เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นหรือยังไม่เกิดขึ้นกำลังแย่งความสงบจากใจของเรา คุณคงเคยรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่ได้หลับ เพราะใจคุณยังตื่นอยู่ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เชื่อฉันเถอะ มีหลายคนนอนอยู่ในคืนนี้ ด้วยความคิดที่ไม่หยุดวนซ้ำอยู่ในหัว มีหลายคนพยายามบังคับตัวเองให้หลับ แต่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ สมองก็ยิ่งตื่นตัวมากขึ้นเท่านั้น ความจริง มันเป็นเรื่องธรรมดามากที่ใจเราจะไม่สงบ เพราะเราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่า ต้องควบคุมทุกอย่าง ต้องคิดให้ครบ ต้องหาทางแก้ไขทุกปัญหา แต่ในความเป็นจริง โลกนี้ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด และความคิดทุกอย่างที่พยายามจะจัดการมันตอนนี้ ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ในคืนนี้ ลองคิดดู ความคิดเหล่านั้นเป็นเหมือนคลื่นที่ซัดเข้ามา แล้วก็ซัดออกไป บางครั้งเราก็พยายามยึดมันไว้ บางครั้งเราก็พยายามผลักมันออกไป แต่สุดท้ายมันก็ยังวนอยู่รอบๆสมองของเรา เหมือนกับกระจกที่สะท้อนความวุ่นวายของใจเราเอง คืนนี้ฉันอยากให้คุณวางทุกอย่างลงชั่วคราว ไม่ใช่ว่าจะละเลยปัญหา แต่เพียงแค่ให้ใจของคุณได้พัก ความคิดทุกอย่างที่คุณห่วง ขอให้พวกมันรอไปก่อน จนกว่าใจของคุณจะสงบพอที่จะหลับได้ ตอนนี้ลองหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง แล้วคิดในใจว่า ฉันวางทุกอย่างลงก่อนคืนนี้ แล้วหายใจออกช้าๆพร้อมกับคำว่า ฉันให้ใจฉันได้พัก ความคิดที่ไม่หยุด มักเกิดจากความพยายามที่จะควบคุมสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ หรือจากความกลัวว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่จริงๆ แล้ว สิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้คือเพียงปล่อยให้ใจสงบลง แค่นั้นเอง คืนนี้ ฉันอยากให้คุณรู้สึกถึงความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง เหมือนกับคลื่นที่ลอยไปตามน้ำ หรือเมฆที่ลอยผ่านฟ้า ทุกอย่างมีเวลาเกิด มีเวลาเปลี่ยน และมีเวลาไป สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือยอมรับและปล่อยให้มันผ่านไปโดยไม่ต้องควบคุม ลองจินตนาการว่าความคิดของคุณเหมือนใบไม้ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ ใบไม้บางใบอาจหมุนวนไปบ้าง แต่ในที่สุดมันก็ไหลไปเรื่อยๆ คุณไม่จำเป็นต้องจับมัน คุณแค่ดูมันลอยไป แล้วใจของคุณก็จะค่อยๆ สงบลง และเมื่อใจสงบลง คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความเบา ความสงบที่ไม่ใช่การหลีกหนี แต่เป็นการให้อภัยกับตัวเอง ให้เวลาตัวเองพัก ให้สมองของคุณได้หยุดสักครู่ ก่อนเข้าสู่การหลับ คืนนี้ฉันจะพาคุณเดินผ่านความคิดเหล่านั้นทีละขั้น พาคุณเรียนรู้วิธีวางใจ วิธีปล่อยวาง วิธีไม่ให้ความคิดยึดเราไว้จนตลอดทั้งคืน และในที่สุดคุณจะได้หลับอย่างสบาย ด้วยความสงบที่แท้จริง อบอุ่น ละมุน นุ่มนวล ตอนนี้ขอให้คุณนอนลงอีกครั้ง ให้ตัวคุณรู้สึกเต็มที่กับผ้าห่มที่คลุมกาย อากาศที่ล้อมรอบคุณ และเสียงหายใจของตัวเอง เราจะเริ่มจากการเข้าใจว่าทำไมใจของเราถึงฟุ้งซ่าน และมีเครื่องมืออะไรบ้างที่จะช่วยให้ใจสงบ หลายครั้งที่ความคิดไม่หยุดเกิดจากความอยากควบคุมชีวิต อยากให้ทุกอย่างเรียบร้อย อยากแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว หรือกังวลกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เราพยายามจับทุกสิ่งให้แน่น แต่ความจริง โลกนี้ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด นี่คือจุดที่ธรรมะเบื้องต้นเข้ามาช่วยเราได้ อนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วเปลี่ยนแปลงเสมอ สิ่งที่คุณคิดตอนนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะคงอยู่ตลอดไป การวาง การวางไม่ได้หมายถึงการละเลย แต่หมายถึงการให้ใจได้พักชั่วคราว คืนนี้คุณไม่จำเป็นต้องแก้ปัญหาใดๆ แค่ให้ใจสงบพอที่จะหลับ การอภัย ไม่ใช่แค่ต่อผู้อื่น แต่ยังหมายถึงการอภัยต่อตัวเอง คืนนี้คุณอาจโกรธตัวเอง เพราะไม่ได้ทำสิ่งที่ตั้งใจ แต่ขอให้คุณวางมันลง ลองจินตนาการว่า คุณถือถุงของหนักไว้เต็มมือ ทุกความคิด ทุกความกังวลคือก้อนหินในถุงนั้น คืนนี้ คุณสามารถวางถุงนั้นลงบนพื้น แล้วเดินออกไปสักครู่ แม้จะกลับมารับมันในวันพรุ่งนี้ แต่ตอนนี้ใจของคุณได้พักแล้ว ต่อไปเรามีเทคนิคง่ายๆที่ช่วยให้ใจสงบ การกำหนดลมหายใจ หายใจเข้าช้าๆ นับ 1 ถึง 4 กลั้นลมหายใจสั้นๆ นับ 1 ถึง 2 หายใจออกช้าๆ นับ 1 ถึง 6 ทำซ้ำอย่างน้อย 10 ครั้ง คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความสงบภายในตัว การนับลมหายใจ นับลมหายใจทุกครั้งที่หายใจเข้า เช่น 1 2 3 จนถึง 10 แล้ววนใหม่ สมองจะมีจุดโฟกัส ทำให้ความคิดฟุ้งซ่านค่อยๆเบาลง การภาวนาเบาๆ พูดคำสั้นๆในใจ เช่น ปล่อยวาง ปล่อยวาง หรือ สงบ สงบ ไม่ต้องคิดถึงความหมายมาก แค่ให้ใจมีจุดพัก ลองจินตนาการถึงใบไม้ลอยบนสายน้ำ ใบไม้บางใบหมุนวน แต่ในที่สุดก็ไหลไปเรื่อยๆ ความคิดของคุณก็เหมือนใบไม้นั้น เราไม่จำเป็นต้องจับมันหรือพยายามบังคับมัน แค่ดูมันลอยไป ใจจะค่อยๆเบาลง อีกหนึ่งภาพเปรียบเทียบที่ฉันชอบคือเมฆลอยบนฟ้า คุณเคยสังเกตไหม เมฆจะเปลี่ยนรูปร่างไปตลอดเวลา บางครั้งหนา บางครั้งบาง แต่ฟ้าข้างบนไม่เคยเปลี่ยน มันคงที่ เสมอ เหมือนกับใจของคุณที่สามารถเป็นฟ้าที่ปล่อยให้ความคิดลอยผ่านได้ โดยไม่ถูกยึดไว้ และคืนนี้ ฉันอยากให้คุณลองขอบคุณตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่ยังอยู่จนถึงวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่พยายามแม้เหนื่อย ขอบคุณร่างกายที่ยังหายใจได้ ขอบคุณใจที่ยังเปิดรับความสงบ แม้ความคิดจะฟุ้งซ่าน การฝึกเช่นนี้ไม่จำเป็นต้องสำเร็จทันที แค่เพียงคุณลองฝึกมันสักครู่ คุณก็เริ่มเข้าใกล้ความสงบแล้ว และก่อนที่คุณจะหลับ ลองคิดในใจว่า คืนนี้ ฉันวางทุกความคิดไว้ก่อน ฉันให้ใจได้พัก ฉันพร้อมจะหลับอย่างสงบ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด ไม่ใช่การแก้ปัญหาทุกเรื่อง แต่เป็นการให้เวลาตัวเองได้พักใจ อบอุ่น ละมุน นุ่มนวล ตอนนี้ หลังจากที่คุณได้ปล่อยวางความคิดบางส่วน ลองให้ตัวเองอยู่ในความสงบสักครู่ สังเกตความรู้สึกในร่างกาย ตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงศีรษะ ให้ความสนใจไปทีละส่วน และพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันรู้สึกตัวอยู่ตรงนี้ ฉันพร้อมให้ใจได้สงบ ลองสังเกตร่างกายของคุณ เท้าที่คุณเหยียดอยู่บนเตียง แขนที่วางลงตามสบาย หลังที่แนบกับที่นอน ลมหายใจที่ไหลเข้าออก ทุกส่วนของร่างกายกำลังบอกให้คุณรู้ว่า ตอนนี้ คุณปลอดภัย และคุณสามารถพักได้แล้ว ตอนนี้เราจะเริ่มฝึกจิตให้นิ่งลึก จินตนาการว่าใจของคุณเหมือนทะเลกว้าง คลื่นอาจซัดเข้ามาเป็นความคิด แต่คุณไม่ต้องต้าน คุณเพียงแค่มองมันผ่านไป น้ำทะเลบางครั้งอาจมืดหรือกระเพื่อม แต่ด้านล่างยังคงสงบเสมอ ใจคุณก็เหมือนน้ำลึกนั้น ลึกและสงบ แม้ว่าความคิดจะผิวเผิน จินตนาการถึงท้องฟ้าในตอนกลางคืน เมฆลอยช้าๆ ดวงดาวส่องแสงอ่อนๆ คุณนอนอยู่บนสนามหญ้า นุ่มๆ ใต้ฟ้านั้น ลมเย็นพัดเบาๆ ทุกความคิดเหมือนเมฆลอยผ่าน คุณแค่สังเกตโดยไม่ต้องจับ การฝึกจิตแบบระลึกถึงลมหายใจ และภาพ หายใจเข้าลึกๆ นึกว่าใจเปิดกว้างเหมือนฟ้า หายใจออกนึกว่าใจปล่อยทุกความคิดเหมือนเมฆลอยผ่าน ทำซ้ำไปเรื่อยๆ จิตจะเริ่มสงบลง ความคิดไม่หยุดจะค่อยๆ ลดความเข้มข้น คืนนี้คุณอาจรู้สึกว่า ความคิดบางอย่างยังวนอยู่ นั่นก็เป็นธรรมชาติ แต่คุณไม่จำเป็นต้องแก้ไขหรือสู้กับมัน แค่สังเกตมันเหมือนดูก้อนเมฆผ่านไป และบอกตัวเองว่า ฉันสังเกตความคิดนี้ แต่ไม่ยึดถือ ฉันเลือกพักใจในคืนนี้ อีกหนึ่งเทคนิคที่ช่วยกล่อมใจ คือภาพใบไม้ลอยลงน้ำอย่างช้าๆ ใบไม้แทนความคิดทุกเรื่อง น้ำไหลช้าๆ พาใบไม้ไปเรื่อยๆ คุณเพียงแค่เฝ้ามอง แล้วปล่อยใจให้เบา การทำแบบนี้ไม่เพียงช่วยใจสงบ แต่ยังช่วยให้สมองสับสนจากการคิดวนซ้ำ และตอนนี้ลองเพิ่มความอบอุ่นให้ตัวเอง กอดตัวเองเบาๆ หรือวางมือบนอก ให้ความรู้สึกว่าใจของคุณปลอดภัย พูดกับตัวเองเบาๆในใจว่า ฉันปลอดภัย ฉันพร้อมให้ใจได้พัก ฉันสมควรหลับอย่างสงบ เทคนิคทั้งหมดนี้ไม่ได้ต้องทำเพียงคืนเดียว แต่หากคุณฝึกทุกคืน คุณจะเริ่มรู้สึกได้ว่า ใจคุณสามารถสงบได้ แม้ในวันที่คิดไม่หยุด และคุณจะเรียนรู้ว่า ความสงบไม่ได้เกิดจากการหนีความคิด แต่เกิดจากการยอมรับ และปล่อยให้ใจพัก คืนนี้ ฉันอยากให้คุณรู้สึกถึงความสงบจากภายใน ลมหายใจและภาพสมาธิ ช่วยให้คุณค่อยๆผ่อนคลาย คุณสามารถนอนนิ่งๆ ปล่อยให้ความคิดลอยไป แล้วคุณจะค่อยๆพบว่า ใจที่ไม่สงบเริ่มเบาลง และสุดท้าย คุณจะหลับไปด้วยความสงบอย่างแท้จริง อบอุ่น ละมุน นุ่มนวล ตอนนี้หลังจากที่คุณได้ฝึกจิตให้นิ่ง และสังเกตความคิดผ่านภาพทะเล ใบไม้และท้องฟ้าแล้ว ฉันอยากให้คุณลองไปอีกขั้นหนึ่ง คือการปล่อยวางความคิดเชิงลึก ลองถามตัวเองเบาๆในใจว่า เรื่องใดในคืนนี้ที่ฉันยังยึดถืออยู่ อาจเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ การตัดสินใจในอดีต หรือความกังวลเรื่องอนาคต สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะคิดวนซ้ำ แต่เราสามารถเลือกไม่ยึดติดได้ 1. เปรียบเทียบชีวิตจริง ความคิดเป็นเหมือนก้อนเมฆในท้องฟ้า บางครั้งหนัก บางครั้งบาง แต่ฟ้ายังอยู่ข้างบนเสมอ เหมือนกระแสน้ำในแม่น้ำ มีขยะ มีเศษใบไม้ แต่กระแสน้ำยังไหลต่อไป ชีวิตเราเหมือนต้นไม้ใหญ่ ใบไม้ร่วงหล่น แต่รากและลำต้นยังมั่นคง คืนนี้คุณเป็นทั้งฟ้า น้ำ และต้นไม้ ฟ้าคือใจที่เปิดกว้าง น้ำคือความคิดที่ไหลผ่าน ต้นไม้คือจิตของคุณที่มั่นคง เมื่อคุณเข้าใจเปรียบเทียบนี้ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องจับทุกความคิดหรือทุกปัญหาไว้ แค่สังเกตและปล่อยให้มันผ่านไป 2. การปล่อยวางเชิงลึก ลองนึกถึงความคิดหนึ่งที่ทำให้คุณกังวลมากที่สุด หายใจเข้าช้าๆ แล้วจินตนาการว่าความคิดนั้นกลายเป็นฟองอากาศ เมื่อคุณหายใจออก ฟองอากาศลอยขึ้นไปในอากาศ แล้วค่อยๆ แตกตัวหายไป ทำซ้ำกับความคิดอื่นๆ จนคุณเริ่มรู้สึกว่าใจคุณเบาลง อีกวิธีหนึ่งคือการยอมรับโดยไม่ตัดสิน ถามตัวเองว่า ความคิดนี้เกิดขึ้นได้ มันเป็นเพียงความคิด มันไม่ได้นิยามตัวฉัน การยอมรับแบบนี้ทำให้ความคิดลดอำนาจเหนือใจคุณ 3. ธรรมะกล่อมใจ ทุกสิ่งเกิดขึ้นและดับไป ทุกความคิด ทุกความรู้สึก ทุกความกังวล เหมือนเมฆลอยผ่าน การยอมรับและปล่อยวาง คือกุญแจสู่ความสงบ ลองพูดกับตัวเองเบาๆ คืนนี้ฉันวางทุกความคิดไว้ ฉันให้ใจได้พัก ฉันพร้อมจะหลับอย่างสงบ 4. สร้างบรรยากาศใจ จินตนาการว่าตัวคุณนอนอยู่บนเตียงนุ่มๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใบไม้ร่วงเบาๆ ลมพัดอ่อนๆ เสียงน้ำไหลไกลๆ ความคิดและความกังวลเป็นเหมือนเงาที่ลอยไปตามลม คุณเพียงแค่สังเกตและให้ใจเบา พร้อมที่จะหลับ คืนนี้คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพิ่มเติม แค่สังเกตความคิดของคุณ ปล่อยให้มันผ่านไป และคุณจะเริ่มรู้สึกได้ว่า ใจที่เคยฟุ้งซ่านเริ่มสงบลง
ตอนนี้หลังจากที่คุณได้ปล่อยวางความคิด สังเกตใจ และจินตนาการภาพสงบต่างๆ แล้ว เรามาเข้าสู่ขั้นต่อไป นั่นคือ การยอมรับตัวเองและชีวิต หลายครั้งที่ใจไม่สงบ เกิดจากการพยายามเปลี่ยนสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ ความผิดพลาดในอดีต ความรู้สึกไม่พอใจตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน การยอมรับไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้ แต่หมายถึงเราหยุดต่อสู้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และให้ตัวเองได้พัก ลองหายใจเข้าลึกๆ และพูดในใจว่า ฉันยอมรับตัวฉัน ฉันยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ลองคิดถึงสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำได้ดีในวันนี้ อาจเป็นแค่รอยยิ้มให้คนอื่น การทำงานให้เสร็จ หรือเพียงแค่ผ่านวันไปได้ ขอบคุณตัวเองที่ยังอยู่ตรงนี้ ขอบคุณใจที่พยายามทุกวัน ขอบคุณร่างกายที่ยังแข็งแรงพอจะหายใจ ทุกสิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานของความสงบ เมื่อใจยอมรับตัวเองและชีวิต คุณจะเริ่มรู้สึกเบาลง ความคิดที่เคยวุ่นวาย เริ่มกลายเป็นเพียงเสียงรบกวน ที่คุณสามารถปล่อยให้ผ่านไปได้ เทคนิคฝึกใจยอมรับตัวเองก่อนนอน การสะท้อนตัวเองแบบเบาๆ คิดถึงเหตุการณ์หนึ่งในวันนี้ ยอมรับว่าคุณทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ปล่อยสิ่งที่เกินกำลังของคุณ การขอบคุณตัวเองและสิ่งรอบตัว ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณจิตใจ ขอบคุณบ้าน ความอบอุ่นและความปลอดภัยที่มี การขอบคุณจะทำให้ใจอิ่มและสงบ การพูดคำกล่อมใจเบาๆ คืนนี้ฉันปล่อยทุกสิ่งให้ใจพัก คืนนี้ฉันให้ความสงบเข้ามาในใจ คืนนี้ฉันสมควรหลับอย่างสบาย สรุปก่อนส่งเข้านอน คืนนี้ คุณได้ทำทุกอย่างเพื่อเตรียมใจให้สงบ ปล่อยวางความคิดฟุ้งซ่าน ฝึกจิตให้นิ่งด้วยภาพสมาธิ ยอมรับตัวเองและชีวิต ขอบคุณตัวเองและสิ่งรอบตัว คุณสามารถนอนนิ่ง ๆ ให้ความคิดลอยผ่านไป เหมือนใบไม้ลอยตามน้ำ เหมือนเมฆลอยบนฟ้า เหมือนคลื่นที่กระเพื่อม แต่ไม่ทำลายความสงบด้านล่าง และในที่สุด คุณจะพบว่าใจที่เคยฟุ้งซ่าน เริ่มสงบลงอย่างแท้จริง ความคิดไม่หยุดอาจปรากฏแต่ คุณไม่ต้องสู้กับมันอีกแล้ว คุณเพียงแค่พักใจ และหลับสบาย
คืนนี้ หลังจากที่คุณได้ฝึกปล่อยวางและยอมรับตัวเองแล้ว เรามาสู่ขั้นที่ลึกขึ้นอีกหน่อย คือการกล่อมใจด้วยจินตนาการและเสียงของตัวเอง เสียงภายในที่กล่อมใจ พูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันสงบ ฉันปลอดภัย ฉันพร้อมจะพัก ให้เสียงนี้เป็นเพื่อนค่อยๆ พาใจของคุณไปสู่ความสงบ จินตนาการแบบธรรมชาติ ลองนึกว่าคุณนอนอยู่ในป่าที่เงียบสงบ ลมเย็นพัดเบาๆ เสียงใบไม้ซู่ซู่ น้ำตกไกลๆกำลังไหล แต่ไม่ดังเกินไป คุณรู้สึกถึงความปลอดภัยและอบอุ่นในธรรมชาติรอบตัว ภาพสมาธิเชิงลึก จินตนาการว่าคุณนั่งอยู่บนก้อนหินใหญ่กลางแม่น้ำ แม่น้ำพัดความคิดไปตามน้ำ คุณแค่สังเกต ใจของคุณเริ่มสงบและนิ่ง ความคิดที่เคยฟุ้งซ่าน กลายเป็นเพียงคลื่นเล็กๆ ที่ไม่รบกวนด้านล่าง เทคนิคการยืดตัวก่อนนอน ยืดแขนและขาเบาๆ ให้ร่างกายผ่อนคลาย ให้ความรู้สึกของร่างกายและลมหายใจเชื่อมโยงกัน เมื่อร่างกายผ่อนคลาย ใจจะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ การสังเกตความคิดอย่างมีสติ ทุกครั้งที่ความคิดผุดขึ้น พูดกับตัวเองว่า ฉันเห็นความคิดนี้ แต่ฉันไม่ต้องยึดมัน ปล่อยให้มันลอยไปเหมือนเมฆหรือฟองน้ำในน้ำ การสร้างบรรยากาศจิตสงบให้หลับง่าย ปิดไฟให้มืดสบาย ลดเสียงรบกวน หรือใช้เสียงธรรมชาติแบบเบาๆ เช่น น้ำไหล หรือใบไม้ลู่ลม ให้ความอบอุ่นและปลอดภัยกับตัวเอง เช่น ปลอกหมอน ผ้าห่ม จดจ่อกับลมหายใจและความสงบภายใน มากกว่าความคิดที่วิ่งวน ในช่วงนี้ คุณอาจเริ่มรู้สึกถึงความว่างและสงบ ความคิดที่เคยรบกวนจะลดความเข้ม ใจคุณเริ่มเบาและนิ่ง ร่างกายและจิตใจพร้อมเข้าสู่การหลับ คืนนี้ เทคนิคทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นต้องทำหมดทุกอย่าง เลือกสิ่งที่คุณรู้สึกว่าสบายที่สุดสำหรับคุณ บางคนอาจชอบภาพสมาธิ บางคนอาจชอบเสียงภายในที่กล่อมใจ บางคนอาจชอบจินตนาการธรรมชาติ สิ่งสำคัญคือ คุณให้ใจของคุณได้พัก และคุณจะพบว่าความคิดไม่หยุดค่อยๆเงียบลงเอง
ตอนนี้ ก่อนที่คุณจะหลับอย่างแท้จริง ขอให้คุณนอนนิ่ง ๆ และรู้สึกถึงร่างกายของคุณทั้งหมด ปลายเท้า แขน หลัง ศีรษะ ให้ความรู้สึกว่าทุกส่วนของร่างกายได้รับการพักผ่อน และทุกความคิดที่วนอยู่ สามารถลอยผ่านไป เหมือนเมฆที่ลอยบนฟ้า